เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในทั่วโลกและในประเทศไทยของเรานะครับ สำหรับข้อมูลวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลณวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีวันนี้นะครับ ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก คนนะครับ ยังพุ่งไม่หยุดนะครับ ผู้เสียชีวิตเกือบ แปดหมื่นเก้าพันสี่สิบสี่ คน ผู้ที่รักษาหายเนี่ย สามแสนสามหมื่นเก้าร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ ส่วนในประเทศไทยของเราวันนี้มีผู้ป่วยสะสม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย อยู่ในลำดับที่ สี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันในช่วงท้ายนะครับ สำหรับจำนวนประเทศผู้ติดเชื้อไวรัสทั่วโลกวันนี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศ เรามาดูใน ห้า อันดับแรกนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้าง อันดับหนึ่งยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวเลขไปที่ สี่แสนสามหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบหก คน เสียชีวิต หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ สเปนติดเชื้อ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน เสียชีวิต หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบแปด คน อิตาลีติดเชื้อ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง คน เสียชีวิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเก้า คน ในฝรั่งเศสติดเชื้อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คน เสียชีวิต หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบเก้า คนครับ ในเยอรมนีติดเชื้อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสาม คน เสียชีวิต สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน และจีนยังอยู่ในอันดับที่หกนะครับ ติดเชื้อ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน เสียชีวิต สามพันสามร้อยสามสิบห้า คนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ยังพุ่งอยู่นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศนะครับ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลในประเทศไทยของเราประจำวันนี้กันบ้างนะครับ วันที่ เก้า เมษายน สบค ได้แถลงนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อลดลงนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดี มีผู้ติดเชื้อพบเพิ่มเนี่ยเพียง ห้าสิบสี่ ราย ทำให้ยอดสะสมของเราอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มอีก สอง ราย รวมเสียชีวิตสะสม สามสิบหก ราย รักษาหายแล้ว เก้าร้อยสี่สิบ รายนะครับ โดยโฆษกสบคได้กล่าวว่าวันนี้มีการประชุมใหญ่ของสบคนะครับ โดยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ และก็สั่งให้ดูแลขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ทุกคน ซึ่งเมื่อวานได้เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลภัทราย่านพระรามเก้าที่เป็นสถานที่ดูแลผู้ไปกักตัว สิบสี่ วันเพื่อดูอาการป้องกันโควิด ปรับมาตรฐานให้อยู่ห้องละสองคนเป็นห้องละหนึ่งคนนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยนายกเป็นห่วงการจัดการข้อมูล ตอนนี้เนี่ยไม่ให้เกิดความสับสน จะต้องมีการจัดระเบียบข้อมูล เพราะจะออกมาตรการด้านใดๆก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อมูลเหล่านี้นะครับสาม เรื่องการเดินทางเข้าออกประเทศไทยเนี่ยมีความสำคัญมากทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดที่รัฐมีการจัดให้เราต้องเข้มงวดจริงจังนะครับ สี่ เรื่องเคอร์ฟิว ยืนยันนะครับว่าไม่มีการปรับเวลาอย่างใดคงอยู่ที่สี่ทุ่มถึงตีสี่ตรงนี้เนี่ยรองวิษณุบอกสำหรับมีกลุ่มใดที่จะขอผ่อนผันจะได้จัดรวบรวมแล้วขอประกาศในทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยเน้นให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ขณะที่พี่น้องประชาชนก็ได้ให้หน้ากากผ้าไปแล้วนะครับ ครับและนี่ก็คือในสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้นะครับ โดย พบเพียง ห้าสิบสี่ รายนะครับทำให้มียอดสะสมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายนะครับ ครับและนี่ก็คือสถานการณ์ณวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ